จ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทางtoonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ 5 คู่ด้วยกันนะครับค่ำคืนวันจันทร์แม้ว่าฟุตบอลจะค่อนข้างน้อยแต่ก็ยังพอมีให้ได้เลือกเชียร์นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ทีเด็ดตัวอื่นนะครับนอกจากหน้าช่องของเราแล้วเราก็สามารถที่จะเข้าไปอยู่ในกลุ่มฟุตบอลของพวกเราได้นะครับที่ LINE @ตูน33บอกเลยว่าเป็นกลุ่มของคนที่มีใจรักฟุตบอลอย่างแท้จริงครับไปเริ่มต้นกันที่ศึกฟุตบอล FA คัพกันครับก็ต้องบอกว่าหลุดมาแข่งวันจันทร์เพียงแค่คู่เดียวเท่านั้นนะครับ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ พบกับ อิปสวิช ทาวน์คู่นี้ก็คิกออฟกันในเวลา 2:30 นนะครับทั้งฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ามาสะดุดในช่วงระยะหลังๆนะครับพวกเขาชนะ 2 เกมก่อนหน้าแต่ทว่าในลีกล่าสุดนะครับไม่ชนะใครมา 3 เกมติดต่อกันแบ่งเป็นแพ้ 2 เสมอ 1 เกมเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านยันเสมออาร์เซนอลไปได้0-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ ตอนนี้อยู่อันดับที่ 3 ของตารางคะแนนนะครับมี 48 คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าโอกาสจากตอนแรกที่พวกเขามีโอกาสได้ไปฟุตบอลยุโรปแบบแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับแบบสบายๆตอนนี้สถานการณ์ก็ไม่นิ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนในศึกฟุตบอล FA คัพเกมล่าสุดนะครับก็อาจเกมรอบก่อนนะครับก็เพิ่งจะบุกไปทำได้เพียงแค่เสมอกับเอ็กเซเตอร์2-2ก่อนที่จะดวลจุดโทษเอาชนะไปได้นะครับทั้งฝั่งความพร้อมของ น็อตติ้งแฮม ฟอเรสต์ เนี่ยก็ต้องบอกว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างมีความสมบูรณ์มากๆเลยนะครับก็สามารถที่จะจัดทัพลงสนามได้แบบเต็มสูบเลยครับเพราะว่าพวกเขาตัวเจ็บที่เป็นตัวหลักนั้นแทบจะไม่มีเลยนั่นเองนะครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนนะครับของอิปสวิชอย่างอิปสวิชทาวน์ของคิแลนเมคเคนนา5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่ายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะแค่เกมเดียวเท่านั้นเสมอ 1 แล้วก็แพ้ไปถึง 3 เกมด้วยกันโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปพ่ายแพ้ต่อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษช่วงกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาบุกไปพ่ายแพ้2-3นะครับโดยที่ทางฝั่งของอิปสวิชนะครับตอนนี้อยู่อันดับที่ 18 ของตารางคะแนนนะครับมี 17 คะแนนก็ต้องบอกว่าโอกาสในการตกชั้นสูงมากๆเพราะว่าห่างจากพื้นที่ปลอดภัย 5 คะแนนด้วยกันนะครับส่วนในศึกฟุตบอล FA คัพเกมรอบก่อนนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะโคเวนทรีซิตี้นะครับทีมจากเดอะแชมเปี้ยนชิพได้4-1ส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าพวกเขาก็ยังคงที่มีผู้เล่นบาดเจ็บปะปายนะครับก็แต่ก็ยังมีความสมบูรณ์อยู่ในตัวไม่ว่าจะเป็น ทางฝั่งของเลียมดีแลบนะครับรวมไปถึงโอมารีฮัตชินสันก็พร้อมที่จะได้ลงสนามในเกมวันนี้เช่นเดียวกันนะครับในแง่ของ Head to Head นั้นเป็น Forest ที่เหนือกว่ามากมายนะครับชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่ Ipswich ชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นเกมคู่นี้น่าสนใจตรงที่ในส่วนของในแง่ของ Head to Head ที่ระยะหลังๆจะเป็นเจ้าถิ่นที่สามารถเอาชนะได้อยู่เสมอนั่นเองนะครับโดยที่ครั้งสุดท้ายนะครับที่ทางฝั่งของ Ipswich Town บุกมาชนะ Forest เนี่ยต้องย้อนกลับไปปี 1999 นะครับตอนนั้นทั้ง 2 ทีมก็อยู่ในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนั้นครับผมก็บุกไปเอาชนะได้นั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของอิปสวิชต้องบอกว่าเป็นสถิติที่ไม่ค่อยน่าจดจำเท่าไหร่นะครับข้อสอบคู่นี้นะครับฟอเรสต์1สกอร์ได้อะไรติดไม้ติดมือนะครับต้องบอกว่าแม้ฝั่งของฟอเรสต์จะมีการสะดุดในช่วงระยะหลังๆก็ตามแต่นะครับแต่ทว่าของอิปสวิชเนี่ยเกมรับย่ำแย่จริงๆนะครับพร้อมที่จะแจกอยู่สม่ำเสมอดูแล้วทางฝั่งของฟอเรสต์1สกอร์การันตีลุ้นเม็ด2สบายๆเชียร์ไปที่น็อตติงแฮมฟอเรสต์ครับไปต่อกันที่ศึกฟุตบอลกันโชซีรีอาอิตาลีนะครับผมมีคู่หนึ่งด้วยกันยูเวนตุสพบกับเวโรนาคิกออฟกันในเวลา 2:45 นาทีครับทั้งฝั่งของยูเวนตุสเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมนะครับพวกเขาชนะ 3 เกมแพ้ไป 2 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับในศึกโคปาอิตาเลียเนี่ยก็ต้องบอกว่าพลาดสุดๆนะครับกับการแพ้จุดโทษเอมโปลีคาบ้านนะครับ1ประตู ขออภัยครับแพ้ดวลจุดโทษไปนะครับทั้งที่ในช่วงเวลาปกติเนี่ยเสมอกันไป1-1ต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับกับการพ่ายแพ้เอมโปลีนั่นเองส่วนในศึกฟุตบอลการโชซีรีอาเกมนัดก่อนนะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะกาเยรี่แบบเฉือนๆ1-0โดยที่ทางฝั่งของยูเว่นะครับก็ยังคงอยู่หัวตารางอยู่นะครับมี 49 คะแนนด้วยกันส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าตัวเจ็บเนี่ยยังเป็นหน้าเดิมๆอยู่นะครับแต่ก็สามารถจัดทัพลงได้อย่างเต็มสูบนะครับไม่ว่าจะเป็นเคนันยิลดิสก็ดีนะครับโคโลมัวนี่ก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้ส่วนทางฝั่งของเวโรนาผู้มาเยือน 5 เกมหลังสุดในลีกนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับพวกเขาชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ไป 2 เกมด้วยกันเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเฉือนเอาชนะฟิออเรนติน่าไป1-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของเวโรนาตอนนี้อยู่อันดับที่ 14 นะครับมี 26 คะแนนก็ห่างจากพื้นที่โซนตกชั้นอยู่ครับอยู่เพียงแค่ 5 คะแนนเท่านั้นแต่ก็ต้องบอกว่าสถานการณ์นั้นค่อนข้างที่จะ เกือบจะลอยตัวแล้วนะครับแม้ว่าจะห่างเพียงแค่ 5 แต้มแต่ทีมอื่นที่อยู่ล่างกว่าพวกเขาเนี่ยผลงานก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับส่วนสภาพความพร้อมนี่ก็บอกว่ามีผู้เล่นบาดเจ็บไม่เท่าไหร่นะครับก็สามารถจัดทัพได้เต็มสูบแล้วก็ดูมีความสมบูรณ์พอประมาณนะครับสำหรับทางฝั่งของเวโรนาในวันนี้ในแง่ของ win probability เนี่ยเขาให้ยูเว่เหนือกว่ามากมายนะครับ69 ต่อ 12% นะครับส่วนในแง่ของ head to head ก็เป็นยูเว่ที่เหนือกว่ามากมายเลยนะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เวโรนาไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับเกมครั้งแรกที่เจอกันในช่วงต้นซีซั่นนะครับยูเว่ก็บุกไปถล่ม3-0ครับข้อสอบคู่นี้นะครับยูเว่บังคับ 2 สกอร์นะครับแม้ว่ายูเว่ในช่วงระยะหลังๆนั้นจะปืนฝืดนะครับยิงได้ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แล้วก็ชนะคู่แข่ง 3 เกมหลังในลีกเนี่ยเบียดชนะทั้งหมดเลยนะครับแต่ว่าเวโรนาพวกเขาก็มีเกมรับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแม้ว่าพวกเขาอาจจะแพ้เพียงแค่ไม่ขาดก็ตามแต่แล้วโจทย์ก็ค่อนข้างจะสูงมากๆแต่เชื่อว่ายูเว่มีดีพอนะครับที่จะบุกไปขออภัยครับเปิดบ้านยิงได้ 2 สกอร์เชียร์ไปที่ยูเวนตุสได้เลย ไปกันที่ศึกฟุตบอลลาลิก้าสเปนนะครับเบียเรอัลพบกับเอสปันยอลคู่นี้คิกออฟกันในเวลาตี 3ครับทั้งฝั่งของเบียเรอัลเจ้าถิ่น 5 เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะถึง 3 เกมด้วยกันเสมอเพียงแค่ 2 เกมเท่านั้นโดยที่ไม่แพ้ใครนะครับเกมนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะลาโยบาเยเกโนมา1-0นะครับโดยที่ทางฝั่งของเบียเรอัลตอนนี้ก็อยู่หัวตารางอันดับที่5นะครับมี 44 คะแนนด้วยกันก็ยังพอมีลุ้นในฟุตบอลแชมเปี้ยนส์ลีกอยู่นั่นเองนะครับแต่ก็มีโอกาสที่จะไปได้ดีที่สุดคือยูโรป้านั่นเองนะครับส่วนสภาพความพร้อมก็ยังไม่สามารถใช้งานเคลาดโมริโนกองหน้าตัวเก่งของทีมได้นะครับแต่ตัวอื่นก็ยังค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับสำหรับทางฝากฝั่งของเบเยเลอัลครับส่วนผู้มาเยือนอย่างเอสปันยอลนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่าใช้ได้เหมือนกันนะครับพวกเขาชนะ 3 เกมด้วยกันเสมอ 1 แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะบุกไปเอาชนะอาราเบสได้1-0โดยที่ทางฝั่งของเอสปันยอลอยู่อันดับที่ 15 ของตารางคะแนนมี 27 คะแนนนะครับโดยที่ห่างจากพื้นที่ตกชั้นนะครับโซนตกชั้นอยู่เพียงแค่ 4 คะแนนเท่านั้นเองก็ต้องบอกว่ายังอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับสำหรับทางฝั่งของเอสปันยอนก็คงต้องกระเสือกกระสนเพื่อที่จะอยู่รอดปลอดภัยนะครับส่วนสภาพความพร้อมก็ต้องบอกว่าพวกเขาแทบจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับก็สามารถจัดทัพได้แบบเต็มสูบแล้วก็มีความสมบูรณ์มากๆนะครับสำหรับทางฝั่งของเอสปันยอลในวันนี้ครับส่วนในแง่ของ Win Probability เนี่ยเขาก็ให้ทางฝั่งของ BLL นะครับเหนือกว่า 64-15% นะครับส่วนในแง่ของ Head to Head นั้นก็เป็น BLL ที่เหนือกว่าพอสมควรเลยนะครับชนะ 4 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่เอสปันยอลไม่สามารถเอาชนะได้เลยนะครับครั้งสุดท้ายที่เอสปันยอลบุกมาชนะเนี่ยต้องย้อนกลับไปฤดูกาล 2019-2020 นะครับบุกมาชนะได้2-1 ส่วนเกมนัดแรกที่เจอกันนะครับเอสปันยอลก็เปิดบ้านพ่ายแพ้ไป1-2 ครับข้อสอบคู่นี้นะครับคือเรอัลทางฝั่งของ BLL นะครับ1สกอร์ไม่ได้ไม่เสียลุ้นเม็ด2นะครับต้องบอกว่าทางฝั่งของ BLL ฟอร์มระยะหลังๆถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับพวกเขาเก็บผลการแข่งขันได้ตลอดเวลาแต่ทว่าทางฝั่งของเอสปันยอลพวกเขาหวังนะครับที่จะมาแบ่งแต้มในเกมนัดนี้ดูแล้วทางฝั่งของเอสปันยอลน่าจะมีความฮึกเหิมมีความกระหายที่จะบุกมาเอาสักหนึ่งแต้มกลับไปให้ได้เชียร์ไปที่เอสปันยอลคิดว่าน่าจะสามารถบุกไปยันเสมอได้ครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลลีกของโปรตุเกสหรือว่าพรีเมล่าลีกานะครับคู่ของ Sporting Lisbon พบกับเอสโตริลครับทั้งฝั่งของเจ้าถิ่น Sporting Lisbon นะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการช่วงนี้ฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าสม่ำเสมอสุดๆนะครับเพราะว่าสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยนะครับแล้วก็พวกเขาดูจะมีปัญหากับการเก็บผลการแข่งขันมากนะครับเสมอถึง 4 เกมด้วยกันแล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับบุกไปเสมอเอวิสมา2-2นะครับโดยที่ทางฝั่งของ Sporting Lisbon นะครับก็ยังอยู่หัวตารางอยู่นั่นเองนะครับมี 53 คะแนนด้วยกัน ส่วนสภาพความพร้อมเนี่ยก็ต้องบอกว่ายังมีผู้เล่นเขาเรียกว่าไม่แทบจะไม่มีผู้เล่นบาดเจ็บเลยครับก็แนวรุกยังจัดหนักจัดเต็มได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของวิตอร์โยเกเลสก็ดีทางฝั่งของเควนด้ารวมไปถึงตินเกาก็พร้อมที่จะลงสนามในเกมนัดนี้นะครับสำหรับทางฝั่งของ Sporting Lisbon เจ้าถิ่นครับส่วนทางฝั่งของเอสโตริลเจ้าผู้มาเยือนนะครับ5เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ยอดเยี่ยมมากๆนะครับพวกเขาไม่แพ้ใครเลยชนะถึง4เกมด้วยกันแล้วก็สะดุดเสมอเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะทางฝั่งของลีโออาร์ฟไมได้2-1 โดยที่ทางฝั่งของเอสโตริลนะครับอยู่อันดับที่ 7 ของตารางคะแนนมี34คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขาไม่น่าจะได้ลุ้นในฟุตบอลยุโรปฤดูกาลนี้ไม่ว่าจะถ้วยใดก็ไม่สามารถที่จะเขาเรียกว่าได้โควต้าอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าคะแนนค่อนข้างที่จะห่างกันพอสมควรนั่นเองนะครับสำหรับทางฝากฝั่งของเอสโตริลคู่มาเยือนครับต้องบอกว่าผลงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแตกต่างอยู่พอสมควรกับเจ้าถิ่นในวันนี้นะครับส่วนในแง่ของ head to head เป็นทางฝั่งของ Sporting Lisbon เหนือกว่ามากมายนะครับชนะมา 5 นัดจากการเจอกัน 5 นัดหลังสุดจริงๆน่าจะ7เกมหลังเลยนะครับที่สามารถเอาชนะได้ครั้งสุดท้ายที่เอสโตริลบุกมาชนะต้องย้อนกลับไปนะครับในปี 2018 นะครับก็บุกมาชนะได้2-1 แต่ตอนนั้นเป็นเกม ฟุตบอลถ้วยนั่นเองนะครับที่เอสโตริลบุกมาชนะส่วนในลีกนะครับที่ครั้งสุดท้ายบุกมาชนะเนี่ยคือปี 2014 นะครับฤดูกาล 2013-2014 นั่นเองนะครับที่สามารถบุกมาชนะได้1-0 ข้อสอบข้อนี้นะครับสปอร์ติ้งต้องยิง2สกอร์นะครับบังคับ2ลูกบอกเลยว่าตอนนี้เกมรับมีปัญหาแม้ว่าเกมรุกจะยิงประตูได้ก็ตามแต่นั่นเองนะครับส่วนเอสโตริลช่วงนี้ฟอร์มการเล่นน่าเหลือเชื่อจริงๆที่ทำผลงานได้ดีคู่นี้ถ้าสปอร์ติ้งลิสบอนจะชนะน่าจะชนะไม่เกิน1สกอร์เชียร์ไปที่เอสโตริลคิดว่าแพ้ไม่ขาดหรืออาจมายันเสมอได้ครับ ปิดท้ายกันที่ศึกฟุตบอลทูเกียซูเปอร์ลีกนะครับคู่ของคอนยาสปอร์พบกับแท็บซอนสปอร์คู่นี้คิกออฟกันในเวลา 2 ทุ่มครับทั้งฝั่งของคอนยาสปอร์เจ้าถิ่นนะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นช่วงนี้ก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับก่อนหน้านั้นชนะมา2เกมด้วยกันแต่ว่าไม่ชนะใครในลีก3เกมติดต่อกันแบ่งเป็นแพ้2เสมอ1เกมนะครับโดยที่เกมนัดล่าสุดนะครับก็บุกไปเสมอทางฝั่งของชิวัสปอร์มานะครับ1-1 โดยที่ทางฝั่งของคอนยาสปอร์นะครับอยู่อันดับที่14ของตารางคะแนนมี25คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่ายังไม่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าพวกเขาห่างจากพื้นที่โซนตกชั้นเพียงแค่คะแนนเดียวเท่านั้นเองก็ยังคงต้องกระเสือกกระสนกันต่อไปสำหรับทางฝั่งของคอนยาสปอร์นะครับโดยที่เจ้าถิ่นเนี่ยแทบจะไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บเลยนะครับก็สามารถที่จะจัดทัพลงสนามได้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับทางฝั่งของคอนยาสปอร์ครับส่วนทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่างทับซอนสปอร์นะครับ5เกมหลังสุดในทุกรายการนะครับฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างยอดเยี่ยมเลยนะครับพวกเขาชนะถึง3เกมด้วยกันเสมอ1แล้วก็แพ้เพียงแค่เกมเดียวเท่านั้นนะครับเกมนัดล่าสุดนะครับก็เพิ่งจะเปิดบ้านถ้าเอาชนะทางฝั่งของลิซอสปอร์ไปได้5-2นะครับโดยที่ทางฝั่งของทับซอนสปอร์ตอนนี้อยู่อันดับที่8ของตารางคะแนนมี34คะแนนด้วยกันก็ต้องบอกว่าพวกเขามีคะแนนทิ้งห่างจากพื้นที่ยุโรปเนี่ยค่อนข้างจะเยอะน่าจะไม่มีเขาเรียกว่าไม่ได้มีลุ้นอะไรแล้วนะครับสำหรับทางฝั่งของ แท็บซอนสปอร์นะครับส่วนในความพร้อมนะครับก็ต้องบอกว่าพวกเขายังมีผู้เล่นบาดเจ็บปะปายเท่านั้นเองนะครับก็ต้องบอกว่าไม่ส่งผลกระทบต่อการจัดทัพแล้วก็สามารถที่จะลงสนามได้ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนั่นเองนะครับสำหรับทางฝั่งของคอนยาสปอร์ครับในแง่ของ head to head นั้นเป็นทางขออภัยครับแท็บซอนสปอร์นะครับในแง่ของ head to head ก็เป็นแท็บซอนสปอร์ที่เหนือกว่านะครับชนะ 3 จาก 5 นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่คอนยาสปอร์นั้นชนะเพียงแค่นัดเดียวเท่านั้นนะครับเกมนัดแรกของฤดูกาลที่เจอกันแท็บซอนสปอร์ก็เปิดบ้านเอาชนะไปได้3-0ข้อสอบคู่นี้เสมอในเสมอกันนะครับต้องบอกว่าคอนยาสปอร์ในช่วงระยะหลังๆนั้นฟอร์มการเล่นไม่คงเส้นคงวานะครับส่วนทางกับทางฝั่งของแท็บซอนสปอร์ที่ดูจะเหนือกว่านั่นเองนะครับดูแล้วแท็บซอนสปอร์มีโอกาสบุกไปชนะสูงมากๆเชียร์ไปที่แท็บซอนสปอร์ได้เลยครับ5ตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับก็มี น็อตติ้งแฮม ฟอเรส ครับมียูเวนตุสมีเอสปันยอลครับมีเอสโตริลและก็แท็บซอนสปอร์ครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยบสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยครับที่ LINE @ตูน33วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ